สวัสดีค่ะ วันนี้มาเดินหาลีคแดงนะคะ เจอแต่ลีคแดงในป่านี้ เคยเจอเมื่อปีที่แล้วค่ะ ตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าใช่ลีคไหม ใช่จริงๆ กลุ่มแรก ไหน มีหัวหรือยัง ยังค่ะ ยังเล็กอยู่ โอ้ นี่เป็นกลุ่มแรก เดี๋ยว จะขอถอนดู โอ้ยเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่ว่ามันเป็นดงกุหลาบ นู่นค่ะอยู่ตรงนู้นอีก นู่นน่ะ ไหนลองดูตรงนี้สิ เจอแล้วกลุ่มแรก ต้นยังเล็ก หูต้นเล็กแล้วก็อยู่ติดกันมากต้องรอดูช่วง อีกหลายเดือนจะมาดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีหัวไหม นี่เป็นลีคแดงนะคะ นี่ แล้วก็อยู่ตรงนั้นอีก นะคะ อยู่ตรงนู้นอีกแต่ว่ามันเป็นดงกุหลาบเนี่ยค่ะ ตรงนี้อีกค่ะ กระจัดกระจาย มืดเพราะว่าฝนทำท่าจะตก นี่ค่ะ ลีคป่าไม่ใช่ดอกไม้นะคะ จะเป็นกลิ่นกระเทียมเลยนี่ค่ะ แต่ไม่รู้ว่ามีหัวหรือยัง นี่แหละค่ะ ลีคป่าไม่ใช่ดอกไม้ ไม่ใช่ดอกไม้นะคะ นี่อีกกลุ่มหนึ่ง โอ้ ดีใจ อีกกลุ่มหนึ่งค่ะ หรือว่าเพิ่งเกิดมาก็ไม่รู้นะคะ นี่ค่ะลักษณะลีคแดง กลิ่นเป็นกระเทียม กลิ่นเหมือนกระเทียมเลยนะคะ เดี๋ยวถึงจะเก็บค่ะขอเดินดูนี่เห็นไหมเนี่ยตรงนี้ก็มี เนี่ยตรงนี้ด้วย โอ้ดีใจ อาจจะเกิดมาทีหลัง มีดอกไม้ด้วยนะคะ นี่ ดอกไม้ นั่น อยู่ตรงนี้อีกแล้ว เนี่ยค่ะลีคป่า นี่ดอกไม้ นี่ลีคนี่ดอกไม้นะคะเป็นดอกสีเหลืองนี่ก็ลีค นะคะ โอ้เขาอยู่กระจัดกระจาย อุ้ยอยู่ตรงนี้เยอะ แต่กระจาย กระจัดกระจายค่ะ นี่ไงคะ ดอกเขาที่มีเมล็ด ร่วงหมดยัง ร่วงหมดมั้ง นี่ค่ะ นี่เมล็ดเขา ตรงนี้ ตรงนี้ เป็นหย่อมๆเนี่ยค่ะ อยู่เป็นหย่อม อยู่เป็นหย่อมจริงๆนะเนี่ยค่ะอยู่กระจัดกระจาย <laughs> เนี่ยเหมือนหูกระต่ายเลย โอ้ อยู่เป็นหย่อมๆ ตรงนี้อีกค่ะ นี่ มีดอกไม้ เนี่ยค่ะหย่อมหนึ่ง นี่ไงดอก ดอกจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวค่อยเก็บค่ะ ตรงบริเวณนี้ลีกเยอะค่ะแต่กระจัดกระจายนะคะนั่นน่ะ เนี่ยที่เป็นแบบเนี้ยคือลีก ช่วงเนี้ยใบไม้ยังไม่มากค่ะป่าโปร่ง โอ้ <laughs> นี่ไงนี่ นู่นอีกค่ะ โอ้ ตรงนู้นอีก นู่น โอ้ตรงนี้เวิ้งใหญ่เลย โอ้ ไปถึงนู่น นี่ ดีใจ ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนั้น จะปนกันกับใบดอกไม้ ใต้ต้นไม้นี้ก็มีค่ะ นั่น โอ้โหตรงจุดเนี้ย ปนกันกับดอกไม้นะคะ นี่ ที่เมื่อกี้ ไม่รู้พาไปดูตรงนั้นหรือยัง ตรงนี้เยอะ นี่ตรงนี้ก็มี นั่นไงคะต้นเล็กๆต้นเล็กๆอุ้ยกำลังจะเกิดค่ะ ที่เกิดมาก่อนก็โต นี่ มีดอกเมื่อกี้มีสีม่วง นู่นตรงนู้น อู้เวิ้งนี้เยอะค่ะ เยอะแต่ว่ากระจัดกระจายไหนลองดูอีก ดีใจจัง แปลกนะ อยู่กระจัดกระจายค่ะ กระจัดกระจายเป็นหย่อมๆ เป็นเหมือนดอกไม้ด้วยนั่นตรงนั้นไม่ใช่ดอกไม้นะคะนี่ลีก นู่นอีกด้านนู้น โอ้เวิ้งนี้เยอะ นี่ค่ะ นี่ ตรงนู้นอีก นั่นนะคะ อุ้ยใบเล็ก อันนี้ใบยังเล็กอยู่ นั่นน่ะ กระจัดกระจายยังไม่เจอกลุ่มใหญ่ นี่ก็เยอะ นั่นค่ะใบยังเล็ก อุ้ย ตรงนี้อีกนี่ ดีนะไม่มีคน ไม่มีคน โอ้ ตรงนี้ โอ้โห อยู่ปลายขอน แล้วก็อยู่ตรงจุดนั้น ยังไม่มีที่เป็นดงค่ะไม่มีอ่ะมีแต่เป็นหย่อมหย่อมนี่ก็เยอะ ตรงนี้นะคะ โอ้ นี่ ยังไม่มีเวลาถ่ายรูปดูใบไม้ต่างๆ เดินดูลีค โอ้ เนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ยอยู่กระจัดกระจายก็ไม่เป็นไร โอ้ดูดอกไม้ ดอกหน้าคว่ำ ตรงนี้เยอะ แต่ เมื่อกี้ฝนตก โอ้โห เนี่ยตรงนี้ก็เยอะ อุ้ย ดีใจจัง นี่น่ะ มองไปเขียวๆที่เป็นหย่อมๆค่ะ คือลีคแดงทั้งนั้นเลย นี่ มาเจออยู่ทางออก กลุ่มนึงค่ะ มีไม่กี่ต้น ขอให้กระจายเยอะๆนะ กระจายเยอะๆเลยนะลีค สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่มีซาซิมิบอล ไม่มีเลยแปลกมากร้านเนี่ยมันประหลาดค่ะเดี๋ยว ช่างมันไม่มีก็ไม่เป็นไร ที่ไหนได้เนี่ยมันเป็น Coffee Mate ส่วนอันนี้ นี่ของลูกสาวสั่งมาคนละกล่อง3กล่องค่ะ เอาไปเลย ไม่มีซาซิมิบอล ก็คือ อะไรนะลืมละ ดูสิลืมค่ะ ดูสิลืม โอ้ไม่น่ากินเลยวันนี้ บัวลอยน้ำขิง วันนี้ไม่มีบัวลอยน้ำขิง เดลิเวอรี่มาส่งเมื่อกี้เนี่ยค่ะ พวกเราให้น้ำเกลือแมวอยู่ หยิบมาดีน้ำแข็งปั่นยังไม่ละลาย ไม่มีจริงๆ หก เฉาก๊วยหล่นออกจากช้อน หกโดน มือเลยค่ะ